สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่องตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปเช้าๆมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิง อ่ามาหาผักไปกินกับ พอดีเฮาซุปอ่าซุปอีหยังอ่ะพี่น้อง ซุปเห็ดนะคะซุปเห็ดกระดาษ หาแนวไปกินกับนี่ค่ะบักถั่วพุ่มเริ่มที่จะติดดอกแล้ว แต่ว่าเนี่ยคือจังคลิปที่แล้วที่เฮาให้เบิ่งก็คือมันมี แมลงมีหนอนมากัดมาเจาะนะคะ พี่น้อง อ่าเดี๋ยวเราก็จะตัด เวลาเก็บนะคะ บอกเทคนิคอย่างหนึ่งเวลาเก็บบักถั่วนะคะ พยายามอย่าอย่าดึงอ่าอย่าดึงขึ้นไปทันทีเพราะว่ายอดตรงเนี้ยคือโตที่มันจะออกอ่า ออกหน่วยมาอีกที่หนึ่งนะคะ พี่น้องอ่าแล้วก็อย่าตัดขั้วนี้เพราะว่า จะสังเกตเบิ่งยอดมันบ่คะพี่น้อง อันนี้ก็คือโตที่มันจะออกอ่า ติดดอกออกผลมาอีกรอบนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวิธีง่ายๆถ้าเฮาบ่ได้เอามีดมาก็คือเฮาใส่แบบนี้ค่ะ พี่น้อง บิดแล้วก็หมุน หมุนแบบนี้ขั้วมันก็จะหลุดเองนะคะ นี่คือวิธีเก็บถั่วและตรงนี้ก็คือมันจะยังอยู่แล้วก็มันก็จะติด อ่าติดผลขึ้นมาเนี่ยค่ะพี่น้องเริ่มที่จะมี กะเฮาปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย เนี่ย ตัวนี้ก็สองหน่วยคือกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางคนนี่คือเด็ดแบบนี้ ขั้วมันก็จะซ้ำก็จะเสียหายนะคะ ใส่วิธีการบิดเอานะคะ นี่บิดเอาแบบนี้นะคะ พี่น้อง อันนี้คือวิธีการเก็บถั่วแบบง่ายๆ ถ้าผู้ใดบ่ได้ บ่ได้เอาแต่ว่าตัวนี้ก็คือมันมีมดมีแมลงมากัดแล้วเราก็ตัดออกเลยก็ได้ อ่ะตัดออกเลยนะคะบ่ต้องเสียดายเด้อ นี่ก็รอยอดอื่นนะคะ พี่น้องรอยอดอื่นเนาะ อันนี้ก็เป็นถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มสีม่วงค่ะพี่น้อง ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมะละกอแก้วกลางดงนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเฮาได้ถ่ายให้เบิ่งก็คือ เฮาปลูกใส่ล้อรถนะคะ เป็นล้อรถยนต์แล้วก็พอดีมีไก่มาเคลียร์นะคะ พี่น้องรากมันเสียหายนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะน้อยกว่าหมู่แน่สำหรับต้นนี้ อ่าวิธีการแก้ไขของเฮาก็คือเฮาหาเศษฟางแล้วก็หาอ่าทาง ทางบกพร้าวนะคะมาปกปิดเพื่อบ่ให้ไก่มาเคลียร์แล้วรากเพิ่นเสียหาย เพิ่นจะได้งามเบิ่งยอดกำลังแตกใหม่ค่ะพี่น้อง ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือซึ่งเราปลูกในถุงดำ การที่เราปลูกผักในถุง ในถุงดำหรือว่าถุงอาจจะเป็นถุงดำหรือถุงแสนดีนี่ก็ข้อดีก็คือ มันช่วยให้อ่า ไก่บ่มาเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะคือจั่งเช่นจั่งซี้มันสูงไก่ก็บ่มาเคลียร์นะคะ เนี่ยมะเขือก็กำลังติดหน่วยเราก็จะเก็บไปกินกับ อ่า เก็บไปกินกับซุปเห็ดค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ หนึ่งลูกเป็นมะเขือ มะเขือเปราะเจ้าพระยานะคะ พี่น้องมะเขือเปราะเจ้าพระยา เนี่ยถั่วฝักยาวของเฮากับเฮาปลูกแค่ เข่งเดียวจริงๆแล้วใส่สามใส่สามในนะคะ พี่น้องใส่สามเมล็ดแต่ว่ามันเหลือเมล็ดเดียว กำลังขึ้นคางกำลังจอดอกเลยค่ะพี่น้องนี่เห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้กิน ถั่วฝักยาวแล้ว เฮาปลูกอย่างละ นิดอย่างละหน่อยแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่สะระแหน่นี่ อ่าวิธีการง่ายๆเฮ็ดให้มันงามเนาะพี่น้องจากต้นซุ่มๆแบบนี้นะคะเฮาจะเฮ็ดให้มันงาม ปกติถ้าเฮาถ้าแม่นเฮาตัดเฮาก็จะมักตัดยอดมันแบบนี้แม่นบ่คะพี่น้อง มันก็จะบ่ค่อย แตกขึ้นงามคือมันแตกขึ้นมันก็คือแตกขึ้นตามบริเวณ อ่า กิ่งก้านสาขาที่เฮาได้ตัดนะคะ จะเบิ่งยอดเพิ่นจะแค่ๆแต่ว่าวิธีการที่จะเฮ็ดให้สะระแหน่นั้นงาม งามเพราะว่าหยังล่ะก็การแพร่ขยายคือเถาเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องจะสังเกตเบิ่งเนี่ยเฮาเห็นเถามันออกมานี่คือ เฮาก็เอาดินมาโปกนะคะ อ่ามันเลื่อยอยู่เนี่ยเอาดินมาโปกแล้วก็ อ่าเติมปุ๋ยคอกได้เลย จะสังเกตเบิ่งยอดล่างๆที่เฮาดินโปกนี่เห็นบ่คะ ยอดเพิ่นจะอวบงามกว่าที่ มันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นบ่คะเนี่ยยอดที่เฮาดินโปก ยอดมันจะงามแบบนี้นะคะ พี่น้อง อ่าต่อมาก็คือตัวนี้เป็นกองโฟมนะคะ พี่น้องเฮาปลูก ในส่วนของยอดตำลึงนะคะตำลึงที่ปลูกจากเมล็ดนะคะ พี่น้องพุ่มนี่เบิ่งสวยงามเลยค่ะกำลังเลื่อยเฮาก็เฮ็ดข้างให้เพิ่นแหน่จักหน่อยค่ะ เอางาบักขามนั่นล่ะค่ะพี่น้องมาเฮ็ดข้างให้เพิ่น ก็เป็นวิธีการปลูกผักสวนครัวไว้กินง่ายๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจังมาเบิ่งต่อนะคะ พี่น้องว่าเฮาปลูกหยังแหน่ในสวนหากาวของเฮานี่นะคะ พี่น้องคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพามาเบิ่ง อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ